สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคน นะครับ มาพบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ ใครที่อยากถูกรางวัลนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาฟันธงตัวเลข 2 ตัวล่างรัฐบาลกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ที่เราฟันธงให้งวดที่ผ่านมากับเลข 0990 นั่นเอง นะครับ ถูกกันทุกคนนะครับ ส่วนสูตรตัวนี้นะครับเป็นสูตรเลขเด่น 2 ตัวล่างรัฐบาลนะครับ นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณแล้วก็นำตัวเลขไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ เวลาเราคิดได้นะครับ 2 ตัวแบบนี้ก็จะมีตัวหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แบบนี้เป็นเลข3นะครับที่ออกได้นะครับ แบบนี้ออกทั้ง2ตัวนะครับ1กับ4นะครับ แบบนี้เลข9ยังไม่ผิดนะครับ ถูกทุกงวดเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดการคำนวณว่าคิดกันยังไงนะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ลองฝึกคิด ไปพร้อมๆกัน นะครับ วันที่ 16 กุมภานะครับ เลขที่เราคิดได้จะเป็นเลขตัวนี้ 1 กับ 4 นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ไปที่มากัน นะครับ ผมจะคิดงวดหน้าให้เลยนะครับ ก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์เลขที่ออกไปแล้วก็คือเลข 09 นะครับ ที่เราฟันธงให้งวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ เราจะคำนวณออกวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็คืองวดหน้า จดตัวเลขให้ถูกต้องนะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้า 1 2 นะครับ ท้าย 1 2 อันนี้ผมย้ำเสมอนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี้ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ ตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการบวกเลขนะครับ มีแค่ 3 จุดเท่านั้นเองนะครับ จุดแรกไปดูหลัก 10 ของรางวัลที่ 1 ตรงนี้ นะครับ จุดที่ 2 ไปดูหลัก 10 2 ตัวล่างรัฐบาล อีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่ 2 ของเลขท้ายนั่นเอง 3 จุดนี้ให้ทุกคนนำมารวมแต้มกัน นะครับ อย่างงวดนี้นะครับ6บวก0บวก5ได้ 11 ก็คือ 1 ไม่มีตัวทดนะครับ ตั้งเลข 1 พอได้เลข 1 แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เพิ่มไป 3 แต้ม ก็จะได้เท่ากับเลข 4 แบบนี้ นี่คือที่ไปที่มาของเลขเด่น 2 ตัวล่างรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 นะครับ กุมภาพันธ์ ก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับ งวดหน้า เวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้ติดไว้นะครับ เลข 1 กับเลข 4 มีเวลาว่างลองไปทำดูนะครับ เลข 1 กับเลข 4 นะครับ นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขนั่นเอง อยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ทีนี้เราไปดู 2 ตัวล่างรัฐบาลกันบ้างที่เราจับคู่ให้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ที่เราส่งให้สมาชิกทุกคนนะครับ ก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ไปเลือกล็อตเตอรี่ไว้นะครับก็จะมี09ตัวหนึ่งและผมเชื่อว่าเลขที่มีเลข8นะครับหลายๆท่าน อาจจะหาตัวเลขไม่ได้ นะครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็9009ถูกกันทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าวิธีคิดวิธีคำนวณคิดกันยังไงนะครับส่วนใครที่อยากจะได้สูตรไปคิดเอง นะครับอยากคำนวณเป็นก็ทักมาหาเราได้เราส่งให้นะครับไปเลือกล็อตเตอรี่เอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ไปที่มาของเลขกันนะครับ2ตัวล่างรัฐบาลเลข0990คิดกันยังไงนะครับลองฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับท้ายคลิปจะฟันธงให้เหมือนเดิมนะครับวันที่16กุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับผม จะย้อนให้ดูนะครับอดีตที่ผ่านมาที่ถูกนะครับว่าคิดกันยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะทำปัจจุบันให้ด้วยนะครับก็คือวันที่16กุมภาพันธ์นั่นเอง เริ่มจากวันที่30ธันวานะครับงวดนั้นที่ออกก็คือ89เป็น2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ สูตรของเราวิธีการตั้งตัวเลขนะครับเรานำปีพศนะครับในตำแหน่ง3ตัวข้างหลังตัวนี้566มาตั้ง ฝั่งนี้จะเป็นหลัก10ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วย นะครับแล้วก่อนคำนวณทุกครั้งผมย้ำเสมอนะครับรางวัลที่1 2ตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้านะครับ1 2นะครับท้าย1 2นะครับต้องเรียงให้ถูกต้อง เพราะว่าหลายๆท่านนะครับไปดูตามเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้าบางเว็บไซต์นะครับตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกัน แต่การคำนวณนะครับเราต้องเรียงจากที่1ไปที่2นะครับที่1ที่2นะครับเพราะว่ามันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเอง นะครับไม่ฉะนั้นมันจะคลาดเคลื่อนนะครับ ตำแหน่งที่เราต้องใช้นะครับ ฝั่งหลัก10นะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักร้อยครั้งที่1ของเลขท้ายนะครับกับหลักหน่วยครั้งที่2นั่นเองเลขท้ายเช่นกัน มีแค่2จุดนะครับ ฝั่งหลักหน่วยก็เช่นกัน มีแค่2จุดนะครับ ใครดูงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับหลักหน่วย2ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1ของเลข หน้านั่นเอง วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ8กับ6มาตั้งแบบนี้ นะครับ9กับ6ก็มาตั้งแบบนี้ นะครับแล้วก็บวกเลขกันลงมา8บวก5ได้13นะครับ6บวก6ได้12บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้เท่ากับเลข5แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็น6นะครับเพิ่มเป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9แบบนี้ ส่วนฝั่งหลักหน่วยก็9บวก5ได้14นะครับ6บวก6ได้12นะครับ4บวก2ได้6 6เพิ่มเป็น7เป็น8เป็น9เป็น0แล้วก็เป็น1แบบนี้ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับฝั่งหลัก10จะมี5ตัวฝั่งหลักหน่วยจะมี6ตัวนะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กันเนี่ย5ตัวกับ6ตัวจับคู่ยังไงก็ได้30คู่ ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะตัดตัวเลขให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือ15คู่ นะครับวิธีการตัดนะครับให้ไปตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับมี6ตัวนะครับเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่ง นะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักพันของรางวัลที่1นะครับหลัก10รางวัลที่1แล้วก็หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง ทั้ง3จุดนี้ให้ทุกคนรวมแต้มกันนะครับ5บวก4จะได้9 9บวก8ได้17เอาแค่เลข7นำมาวางกับคู่กับเลข6ตัวสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็บวกกันนะครับ7บวก6จะได้เท่ากับ13ก็คือ3นั่นเอง พอเราได้เลข3แล้วนะครับเลข3ตัวนี้มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ไปเลือกหลักหน่วยนะครับในกรณีนี้เป็นเลขคี่นะครับ ให้ทุกคนนะครับมองไปที่เลขคี่7 9 แล้วก็1ดึงออกมาใช้นั่นเอง นะครับเวลาจับคู่กันก็จะได้15คู่ลดไปครึ่งหนึ่ง แต่สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่3ชุดตามตัวอย่างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ แค่3ชุดเท่านั้นเอง นะครับเราไปตัดที่หลัก10บ้างนะครับ หลัก10เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับตัวนี้บวกกันได้เลข5มาวาง นะครับ บวกกับเลข6ตัวนี้5บวก6ได้11คือ1 1ตัวแทนเป็นเลข6คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับอย่าง1บวก5จะได้6 6บวก5ได้11คือ1นะครับให้เข้าใจตรงนี้นะครับตัวแทนเลขนะครับผลบวกของ5นั่นเอง วิธีการฟันธงง่ายๆนะครับเห็นไหมครับข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะมีตัวหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกัน แบบนี้ นี่คือตัวที่เราฟันธงในตำแหน่งหลัก10นั่นเองนะครับ เราก็ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข6 7ตัวแรกนะครับ6 9ตัวที่2แล้วก็6 1ตัวสุดท้ายนั่นเอง ทุกงวดจะได้ประมาณนี้นะครับงวดละ3ชุดนะครับ เราไปวัดผลการออกนะครับเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่17มกรานะครับงวดแรกของปีนั่นเองนะครับออกไปที่61นะครับ ออกไปที่61นะครับสูตรนี้ใช้ไปเรื่อยๆนะครับใช้ข้ามปีได้นะครับถ้าเราตัดถูกต้องเลขก็จะออกประมาณนี้ เราก็สามารถนำไปขึ้นเงินได้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคิดอีกย้ำนะครับไปจดข้อมูลตามกองสลากเรียงให้ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะหน้า12ท้าย12นั่นเอง เราก็นำปีพ.ศ.มาตั้ง เห็นไหมครับ วันที่17มกรานะครับจะเป็นเลข567แล้วนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนจาก566เป็น567แค่นั้นเองเปลี่ยนแค่ปีพ.ศ.นะครับ แต่ตำแหน่งการคำนวณใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนะครับ หลักหน่วย2ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า นะครับเปลี่ยนแค่ปีพศนะครับแล้วก็ใช้ไปอีก23งวด นะครับ23งวดนะครับเพราะว่าในแต่ละปีนะมีทั้งหมด24งวดนะครับ24งวดนะครับ1ปีนะครับ1กับ5มาตั้ง แบบนี้นะครับ4กับ1 1กับ4ก็มาตั้ง นะครับ ตัวไหนตั้งก่อนก็ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ5ตั้งก่อนก็ได้1ตั้งก่อนก็ได้นะครับ บวกกันได้6นะครับบวกกันได้11คือ1บวกกันได้7นะครับ7เพิ่มเป็น8เพิ่มเป็น9เป็น0แล้วก็เป็น1นี่คือหลัก10ในงวดถัดไปนะครับ6 0 6 7 8 9 0 แล้วก็1นะครับนี่คือหลักหน่วยในงวดถัดไป นะครับเวลาจับคู่กันก็จะได้30คู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งตามสเต็ปนะครับ เราก็ไปวงที่หลักพันเหมือนเดิมนะครับ หลัก10รางวัลที่1แล้วก็หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ3จุดนี้รวมแต้มกันนะครับ5บวก7 12 2บวก6 2บวก6จะได้เท่ากับเลข8นั่นเอง นะครับ บวกกับเลข7ตัวข้างหลังนะครับ8บวก7ได้เท่ากับ15นะครับเลข5ตัวนี้นะครับมีหน้าที่เลือก ให้เลือกตัวที่เป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับก็คือเลข7เลข9และก็เลข1นั่นเอง นะครับเวลาจับคู่ก็จะได้15คู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเหลือแค่3คู่ ตัวนี้แหละสำคัญนะครับ บวกกันได้3นะครับ มีที่ไปที่มานะครับไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าตัวนี้คิดกันยังไงนะครับ3บวก7ได้10คือ0นะครับ0ตัวแทนเป็นเลข5นะครับผลบวกของ5ทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับ ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกัน เห็นไหมครับตัวที่มาพร้อมกันก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเลข0นั่นเอง นะครับเราฟันธงไปที่หลัก10นะครับไปจับคู่กับ791ที่เราเลือกไว้นะครับ07 09 แล้วก็01นั่นเอง งวดละ3ชุดนะครับ วันที่17มกรานะครับออกวันที่1กุมภาพันธ์งวดที่ผ่านมานะครับออกไปที่09นั่นเอง นะ <coughs> ครับ ตัวเลขที่ผมส่งให้ไปซื้อล็อตเตอรี่นะครับ ถูกกันทุกคนนะครับเพราะว่าเราส่งให้ตอนต้นงวดนะครับทุกคนที่ไปเลือกล็อตเตอรี่ไว้ก็ถูกกันทุกคนกับเลข0990นั่นเอง นะครับ นี่คือการคิดการคำนวณสูตรแบบคร่าวๆนะครับทำตัวอย่างให้ดูในงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับทบทวนให้ดู ให้พอเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับทุกคนสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้อยู่แล้วนะครับทำตามที่ผมแนะนำนี่แหละมีแค่2จุดนะครับในแต่ละหลัก นะครับแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้แล้วเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและก็ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมด นะครับมีความสำคัญหมดเลยนะครับแต่ทีนี้เลขจะเหลือแค่3ชุดแบบนี้นะครับเราจะต้องฟันธงหลัก10มาแค่ตัวเดียว ก็คือต้องรู้ตำแหน่งนี้ด้วย นะครับต้องรู้ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ ให้ทักมาหาผมได้นะครับตามเบอร์นี้ นะครับทักมาหาผมได้ตามเบอร์นี้นะครับ0829219058นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง นะครับทักมาสอบถามผมได้นะครับผมจะจัดส่งไปให้นะครับหรือใครจะโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรได้เช่นกันนะครับโทรมาพูดคุยกันได้ นะครับยินดีคำแนะนำทุกท่านนะครับผมจะส่งสูตรไปให้นะครับ สูตรแบบนี้แหละนะครับส่งไปให้นะครับ พร้อมกับ ช่วยสรุปตัวเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับติดต่อก่อนก็ไปเลือกสลากได้ก่อนนะครับติดต่อที่หลังอาจจะไม่มีตัวเลขนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากันนะครับ ทุกคนก็รองวดหน้าว่าเมื่อไหร่จะทำนะครับเดี๋ยวทำงวดหน้าให้ดูนะครับว่าวันที่16กุมภาพันธ์ได้ตัวไหนบ้าง ที่เราทำตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มั่นใจว่าทางเดินของตัวเลขวิธีการคิดการคำนวณนะครับเราคิดกันยังไงนะครับ5 6 7ตั้งนะครับ หลักร้อยนะครับ ครั้งที่1หลักหน่วยครั้งที่2เหมือนเดิมนะครับของเลขท้ายนั่นเองตรงนี้ก็หลักหน่วย2ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า เอา5กับ4มาตั้ง นะครับตั้งตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ9กับ9ก็มาตั้ง นะครับบวกกันได้10คือ0บวกกันได้0นะครับ0บวก0ได้0นะครับ0เพิ่มเป็น1เป็น2นะครับเป็น3แล้วก็เป็น4ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับจดไปดูได้นะครับ จดไปดูได้เวลาเขาถูกเราก็ไม่ถูกนะครับเพราะเราไม่ได้เอาไปเสี่ยงโชคนั่นเองไม่ได้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ0 1 2 3 4หลัก10นะครับตัวนี้เป็นเลข4นะครับเป็นเลข5เป็นเลข9 0 1 2 3แล้วก็4แบบนี้นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง ลองไปจับคู่ดูนะครับ30คู่ นะครับ ผมจะตัดให้เหลือ15คู่ให้ดู วิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะครับลงไปที่หลักพันรางวัลที่1นะครับ หลัก10รางวัลที่1แล้วก็หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลนั่นเองบวกกันทั้งหมดได้เท่ากับ760ได้13นั่นเอง เวลาบวกกันก็จะได้เท่ากับเลข10นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น10ตัวนี้จะเป็นตัวเลือก10คือ0นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตามสูตรแล้วนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับตัดคู่คี่ตัวนี้นะครับยังไม่ผิดเพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นในงวดวันที่16กุมภาพันธ์หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่นะครับเพราะว่าตัวนี้บวกกันได้10นั่นเอง ที่จริงเลขคู่มีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับ0 2 4 6 8นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด เพราะว่าสูตรนี้ที่เราคิดออกมานะครับที่ผ่านมายังไม่ผิดเลยนะครับเป็น10 10งวด เพราะฉะนั้น เลขก็น่าจะมากับสูตรนี้ ทีนี้ถ้าเป็นเลขคู่ล่ะถ้าเป็นเลขคู่ก็จะเป็นเลขตัวนี้นะครับ0 2แล้วก็4นั่นเองที่เราเลือกออกมา แบบนี้เวลาจับคู่ก็15คู่15คู่ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ0 1 2 3 4เนี่ยจับคู่ให้ดูนะครับแล้วก็0 2 4ที่ผมเลือกออกมา จับคู่ให้เป็นตัวอย่างนะครับนี่คือข้อมูลวันที่16นะครับ16กุมภาพันธ์นะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับเลขทั้งหมดนะครับนับดูนะครับมีทั้งหมด15คู่นะครับ15คู่นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่16กุมภาพันธ์ตัวไหนจะออก แต่เลข15คู่จะมีแค่3คู่ที่เราเลือกออกมานะครับเคล็ดลับอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียว มีวิธีคิดแถวนี้แหละครับบวกกันมาวางแล้วบวกได้เท่าไหร่ก็ ใส่ตัวแทนเข้าไปมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกันนะครับมาจับคู่กับ0 2 4นะครับผมเลขอยู่ภายในนี้ นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามา 0829219058 เรายินดีคำปรึกษาทุกท่านนี่เป็นเบอร์ ID Line ทางช่องเรานั่นเอง นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็กดเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับโทรมาหาผมได้ นะครับผมสูตรที่ส่งไปให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับช่วยดูแลกันนั่นเองนะครับช่วยคิดตัวเลขให้ไปซื้อล็อตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับทีนี้ค่าครูไม่แพงนะครับเดือนละ100เท่านั้นเองนะครับทีนี้1ปีนะครับมีทั้งหมด12เดือนนะครับ12เดือนก็คือ24งวดนะครับเราดูแลกันทั้งปีนะครับผมเริ่มต้นนะครับ เราส่งให้จำกัดนะครับสนใจก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด่นก็ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งตัวเลขนะครับให้ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ